ส่วนที่อุดรธานีเมื่อวานนี้ก็มีคนบุกครับบุกเข้ามาที่โรงเรียนลักษณะเหมือนจะหลอนยาด้วยเพราะว่ามาพร้อมกับปืน
ครับ
M16
อันนี้น่ากลัว
น่ากลัวมากคุณผู้ชมครับคลิปนี้คุณครูเนี่ยเขาแอบถ่ายเอาไว้เพิ่งจะเสร็จสิ้นกิจกรรมตรงเคารพธงชาติ 8 โมงเสร็จปุ๊บผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาเลยคือเด็กเอ่ยครูเอ่ยต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดนะครับโรงเรียนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีใช้เวลาไม่นานครับจับตัวได้ชื่อว่าในออส
ครับ อืม
คนนี้อยู่ในอาการคล้ายกับคนเมายาเสพติดของกลางก็คือปืน M16 1 กระบอก เดชะบุญไม่มีแมกกาซีนปืน
อ๋อ
ปืนมันพัง
โอ้
เอาแต่ใครจะไปรู้อ่ะเห็นแบบเขาถือมาแบบเนี้ยต้องหนีก่อนนะไม่รู้
ถูก เออ ครับ
ค่ะ
มีกระสุนหรือเปล่าสุดท้ายไม่มีนะครับและที่สำคัญพอไปค้นในกระเป๋าที่เขาพกมามีมีดอีก2เล่ม
อา
น่ากลัวอยู่ดีคุณผู้ชมรองผอ.บอกแบบนี้นะครับทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จออสก็มาเลยสะพายปืน M16 แล้วก็บุกเดินเข้ามาส่งเสียงเอะอะโวยวายทำท่าทำทางเหมือนจะกราดยิงด้วย
อื้อฮือ
มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับก็เลยต้องพาเด็กๆวิ่งหนีตายเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุอันตรายถามว่าก่อนหน้านี้เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ครับ
ออสเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะ
อ้าว
ครั้งก่อนเนี่ยเอาอาวุธมีดมาแล้วก็บุกเข้ามาในโรงเรียน
อืม
ค่ะ
ก็จับไปแล้วรอบหนึ่งครั้งนี้ไม่รู้เอาปืน
โอ้โฮ
M16 มาจากไหนนะครับ
ครับ
ก็ถูกคุมตัวอีกรอบเดี๋ยวคงต้องขยายผลกันหน่อยว่าเขาอยู่แถวไหนเขามีครอบครัวไหมญาติพี่น้องดูแลหรือเปล่าเขาป่วยหรือเขาติดยาตอนนี้เอาตัวไปตรวจร่างกายก่อนดำเนินคดีนะครับ
อืม
แต่น่ากลัวฝังใจอะ
ค่ะ
มีอะไรก็มาที่โรงเรียนอะ
ใช่
มาบ่อยด้วยนะเขาบอกแล้วเอาปืน
เออ
M16 มาจากไหนอะเออ
เนี่ย กลายเป็นว่ามันเป็นความไม่ปลอดภัยในชุมชนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ